สงสัยไหมว่าทำไมของตัวเองมันยื่นกว่าปกติ
ก็สงสัยค่ะ <chuckles>
เออคิดว่ายังไงตอนนั้น
กลัวสมมุติถ้าแบบมีคู่อย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเราแบบเฮ้ยผ่านมรสุมมาเยอะ
ผ่านมรสุม
<chuckles>
ซึ่งเรายังไม่เคยผ่านเลยใช่ไหม่
ใช
ไม่เคยผ่านแล้วมาว่าเราผ่านมรสุมอีกต่างหาก
จริงเวลาเดินมันแบบว่าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราแบบมันห้อยยาวมากแล้วมันโตงเตงอะค่ะ
อืม
<chuckles> มันแกว่งได้เลยอะคุณหมอเวลานั่งอาจจะเจ็บแบบบางทีก็นั่งทับปีก
<laughs> นะ อืม
<chuckles>
คือเลเบียที่มันยื่นออกมาหรือมันหนาตัวขึ้นมันก็มีหลายปัจจัยเกิดมาเนาะอายุอาจจะสักไม่ถึง20ปีอย่างเงี้ยมันก็มีเลเบียที่ยื่นหรือว่าหนาตัวขึ้นได้ขึ้นกับสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยการมีเลเบียยื่นกับใหญ่ผ่านสงครามผ่านการใช้งานมาเยอะจริงๆเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดมันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ก็ได้ทีนี้หลังทำต้องบอกเลยครับว่าดีขึ้นเยอะมากก่อนหน้านี้คือเลเบียหนาด้วยยื่นด้วย ก็เรียกว่าเป็นเคสถ้าสมมติว่าเป็น top top ที่ทำยากเลยเคสนี้เพราะว่ามันหนาแล้วก็ยื่นค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าใช้เวลาทำไปประมาณ2ชั่วโมงนะครับเคสนี้ก็ผลลัพธ์ค่อนข้างโอเคเลยตอนนี้เดี๋ยวให้ดูภาพ before after นะแล้วก็ลองให้คะแนนดูหน่อยว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่โอเคให้คะแนนหมอหน่อย
อุ๊ยสวยมาก
ให้เท่าไหร่
10เลยค่ะหมอ
10เนาะอันนี้เห็นไหมครับว่าเห็นไหมว่าปีกเราหายไปเลย
อืม
แล้วตัวข้างๆเนี่ยเห็นไหมชิดลงมาค่อนข้างสวยเลยเป็นร่องดีชอบไหม
อืม ชอบมากเลยค่ะ
ชอบเนาะโอเคอ่ะทั้งมั่นใจมากขึ้นไหม
มั่นใจมากค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะปีนี้มีแฟนแน่นอน
สาธุคุณหมอค่ะ
สาธุโอเค
<chuckles>